เส้นทางนี้นะครับที่คุณลุงบอกว่า ไม้ไผ่มันล้มขวางทาง ไม่รู้อันนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองเดินไปดูก่อนถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยเดินกลับมาอีกทางนี้ ลองเส้นทางสองอันเลยครับ ผมมาเส้นทางที่สอง ที่ตาที่อยู่ปากทางบอกว่ามีไม้ล้มขวางทางมาไม่ได้ เราลองเดินมาดูก่อนนะครับ ว่าจะเข้าน้ำตกได้ไหม มีบ้านคนด้วย น่าจะเป็นบ้านร้าง มันรกมากจนทางเข้าไม่มีอะ น่าจะเป็นบ้านเจ้าหน้าที่ ดูแลป่าหรือเปล่า อ๋อเป็นบ้านเจ้าหน้าที่ครับ ดูแลป่า เดี๋ยวเราลองไปตามทางอันเมื่อกี้นี้ก่อน ลองขึ้นตามไปดูว่ามันจะไปถึงน้ำตกไหม มันมีบันไดด้วยอะ หรือว่าทางนี้มันจะไปน้ำตกวะ เดี๋ยวใช้ทางเก่าก่อนครับ